สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการอัดเสียงบันทึกของผมนะครับ ให้เสียงชัดนะครับ วิธีการต่อก็ออกจาก output pad Drum นะครับเนี่ยช่องนี้นะครับผมแล้วก็มาเข้าที่ mix นะครับ นี่นะครับผมมาเข้าที่ mix นะครับ แล้วก็ต่อช่อง phone นะครับ แยกเป็นสองสาย หูฟังหนึ่งสายครับ แล้วตัวไลฟ์สดครับ คือไอริงนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ก็เข้าโทรศัพท์ครับ แต่ถ้าไม่มี mix ก็ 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 output เข้าไอลิงตัวนี้ครับ แล้วก็ต่อที่โทรศัพท์ ช่องนี้ก็โทรศัพท์เปิดเพลง นี่ต่อหูฟัง แล้วก็มา balance เสียงตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ